สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง เสียงจริงวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นปีศาจแห่งโลกครุยเซอร์สปอร์ต หน้าตาโหดดุดันแต่แฝงไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม รถคันนี้คือ Ducati Diavel รถที่ไม่ว่าจะจอดอยู่เฉยๆ หรือขี่ผ่านใครก็ต้องหันมามอง และแน่นอนว่าวิดีโอนี้เราจะพูดกันแบบยาวๆละเอียดทุกมุมทั้งดีไซน์ feeling การขี่เครื่องยนต์เทคโนโลยีรวมถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทย ใครกำลังเลงใครกำลังฝัน หรือใครอยากรู้ว่ามันคุ้มไหมไปฟังกันยาวๆได้เลย Ducati Diavel เป็นรถที่นิยามคำว่าไม่เหมือนใครได้ชัดเจนมาก ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกก็สร้างกระแสฮือฮาไปทั่วโลก เพราะมันไม่ใช่ครุยเซอร์แบบอเมริกันจ๋าๆแต่ก็ไม่ใช่naked sport แบบยุโรปเต็มตัว มันคือการผสมผสานระหว่างความดุดันแบบ muscle bike กับความสปอร์ตในสไตล์ดูกาติแท้ๆสิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดคือสัดส่วนของตัวรถ ตัวถังกว้างล่ำบึกบึนแต่ยังคงเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉพาะตัวให้ความรู้สึกเหมือนสัตว์ร้ายกำลังจ้องมองคุณอยู่ ไฟ ดี อาร์ แอล ด้านหน้าเพิ่มความทันสมัยและทำให้รถดูแพงขึ้นอีกระดับ ด้านข้างของ Diavel จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่เหมือนใคร ยางหลังขนาดใหญ่โตมโหฬารเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ใครเห็นก็รู้ทันทีว่านี่คือ Diavel ยางหลังที่กว้างมากไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นคงเวลาออกตัวและเวลาเร่งตรงๆทำให้รถดูเหมือนพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้าได้ทุกเมื่อ ถังน้ำมันถูกออกแบบให้ดูหนาแข็งแรง แต่มีความโค้งรับกับตัวรถและท่านั่งของผู้ขี่ เบาะนั่งต่ำทำให้แม้คนที่ส่วนสูงไม่มาก ก็สามารถคร่อมและวางเท้าได้อย่างมั่นใจ ถ้ามองจากด้านหลังจะเห็นไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์สวยเฉียบท่อไอเสียคู่ยกสูงในสไตล์ดูกาติให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์แค่สตาร์ทรถก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา เสียงเครื่องยนต์คำรามหนักแน่น มีความดิบแต่ก็ยังฟังดูพรีเมียมไม่ดังจนเกินไปแต่เร้าใจทุกครั้งที่บิดคันเร่ง มาพูดถึงหัวใจหลักของ Ducati Diavel กันบ้างเครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นเครื่อง V-Twin หรือที่ดูกาติเรียกว่า L-Twin ขนาดใหญ่ให้พละกำลังมหาศาลแรงบิดมาแบบเต็มตั้งแต่รอบต่ำแค่บิดเบาๆรถก็พร้อมจะพุ่งทันทีนี่คือเสน่ห์สำคัญของ Diavel มันไม่จำเป็นต้องลากรอบสูงเหมือนซูเปอร์ไบค์แต่ให้ feeling แรงสะใจในทุกย่านความเร็ว การเร่งแซงบนถนนหลวงทำได้ง่ายมาก แค่บิดครั้งเดียวรถก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ feeling การขี่ของ Diavel ถือว่าแตกต่างจากดูกาติรุ่นอื่น ๆ อย่างชัดเจนท่านั่งจะออกแนวครุยเซอร์ขาเหยียดไปด้านหน้าเล็กน้อยแฮนด์กว้างทำให้ควบคุมรถได้ง่าย แม้น้ำหนักตัวรถจะค่อนข้างมาก แต่ด้วยจุดศูนย์ถ่วงที่ดีและช่วงล่างที่เซตมาลงตัวทำให้การขี่ในเมืองไม่ได้ยากอย่างที่คิด การเลี้ยวในความเร็วต่ำอาจต้องใช้ความคุ้นเคยนิดหน่อย แต่พอขี่ไปสักพักจะเริ่มเข้าใจนิสัยรถและรู้สึกสนุกมากขึ้นเรื่อยๆ ในทางตรง Diavel คือราชาแห่งถนนบิดทีเดียวหลังติดเบาะดันหลังแบบรู้สึกได้ชัดเจน แต่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของดูกาติก็ช่วยควบคุมทุกอย่างให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ระบบ traction control ทำงานเนียนไม่กระชากไม่ตัดกำลังแบบน่ารำคาญทำให้ยังคงความสนุกในการขี่ไว้ได้เต็มที่ ระบบเบรกจาก Brembo ให้ความมั่นใจสูงมากจับแรงเบรกได้ดีควบคุมง่าย แม้จะขี่ด้วยความเร็วสูงก็ยังรู้สึกมั่นใจ ช่วงล่างของ Diavel ถูกออกแบบมาให้รองรับทั้งการขี่สบายๆ และการขี่แบบสนุกจริงจังโช้คหน้าหลังคุณภาพสูงซับแรงสะเทือนได้ดีถนนเมืองไทยที่ไม่เรียบก็ยังเอาอยู่ ไม่กระด้างจนเกินไปแต่ก็ไม่ย้วยจนเสียอารมณ์เวลาเข้าโค้งด้วยความเร็วจะรู้สึกว่ารถนิ่ง มั่นคงยางหลังขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความมั่นใจอย่างมากทำให้คุณกล้าที่จะเอียงรถมากขึ้นเรื่อยๆ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Ducati Diavel คือเทคโนโลยีอัดแน่นมาแบบไม่หวง ระบบ Riding Mode ที่สามารถเลือกได้หลายโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมด touring หรือโหมดในเมืองแต่ละโหมดจะปรับการตอบสนองของคันเร่ง ระบบ Traction Control และระบบเบรกให้เหมาะสมกับการใช้งาน หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที สีสวยงามคมชัดแสดงข้อมูลครบถ้วนอ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน ปุ่มควบคุมต่างๆออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน สำหรับคนที่ชอบขี่ทางไกล Diavel ก็ถือว่าทำได้ดีเกินคาดเบาะนั่งนุ่มสบายกว่าที่คิดตำแหน่งท่านั่งไม่ทำให้เมื่อยล้าเร็วมาก ถังน้ำมันขนาดใหญ่พอสมควรทำให้ขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อย แต่แน่นอนว่าด้วยพละกำลังระดับนี้ อัตราสิ้นเปลืองก็ไม่ได้ประหยัดแบบรถเล็ก แต่ถ้าคุณเลือก Diavel มาแล้วเรื่องนี้คงไม่ใช่ปัญหาหลัก ในแง่ของภาพลักษณ์ Ducati Diavel คือรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขี่ได้ชัดเจน มันเหมาะกับคนที่อยากแตกต่างไม่อยากเหมือนใครชอบความแรงความดิบแต่ก็ยังต้องการความหรูหราและแบรนด์ระดับโลก เวลาไปจอดที่ไหนคนจะเข้ามาถามมองและสนใจเสมอมันเป็นรถที่มีออร่าเฉพาะตัวจริงๆ มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคาจำหน่ายในประเทศไทย Ducati Diavel ที่วางจำหน่ายในบ้านเราเป็นรถนำเข้าอย่างเป็นทางการจากดูคาติไทยแลนด์ราคาจะอยู่ในระดับพรีเมียมตามสไตล์ของแบรนด์ โดยราคาจำหน่ายจะอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทปลายๆไปจนถึง สอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสีและออปชั่นที่เลือกถ้าเป็นรุ่นพิเศษ หรือรุ่นที่มีอุปกรณ์ตกแต่งจากโรงงาน ราคาก็อาจจะขยับขึ้นไปอีกพอสมควร แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาก็คือคุณภาพ วัสดุงานประกอบและประสบการณ์การขี่ที่ไม่เหมือนใคร ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอาจจะสูงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไป ทั้งค่า service ค่าอะไหล่และค่าประกันแต่ถ้าคุณเป็นคนที่รักดูกาติจริง ๆ และเข้าใจธรรมชาติของรถยุโรป เรื่องเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งขององค์การครอบครอง และสิ่งที่คุณได้จากการขี่ Diavel ก็สามารถชดเชยทุกอย่างได้อย่างคุ้มค่า สรุปแล้ว Ducati Diavel ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่มันคือรถสำหรับคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ถ้าคุณอยากได้รถที่แรงดุดันมีสไตล์ไม่เหมือนใคร ขี่สนุกทั้งในเมืองและทางไกลมีเทคโนโลยีทันสมัย และพร้อมจะเป็นจุดสนใจทุกครั้งที่ออกจากบ้าน Diavel คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดตอนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อไม่พลาดรีวิวมอเตอร์ไซค์เด็ดๆแบบจัดเต็มในครั้งต่อไปวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ